คลิปนี้ผมจะทดสอบให้ดูว่า ถ้าเปลี่ยน cap ของพัดลมหรือแม้แต่ cap ของมอเตอร์ต่างๆที่เป็นมอเตอร์ในระบบ1เฟส2สายเนี่ย ถ้าใช้ cap ที่มีค่าความจุมากกว่าสเปคเดิมมันจะมีผลยังไงบ้าง มันจะทำให้โหลดกินกระแสสูงขึ้นหรือเปล่า ค่า power factor เป็นยังไงบ้างกำลังไฟฟ้าเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะทดสอบให้ดูครับ clamp ตัวนี้วัดแรงดันใช้งานนะครับ clamp ตัวนี้ วัดกระแสโหลดนะครับถึงแม้ smart meter ตัวนี้จะวัดกระแสได้ แต่ผมให้ดูตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันทศนิยม2ตำแหน่ง มันค่อนข้างจะมีความคลาดเคลื่อนสูงเวลา วัดกระแส ดูจากตัวนี้แล้วกันนะครับ กำลังไฟฟ้าดูจากตัวนี้นะครับอันนี้ค่า power factor นะครับ พัดลมยังใช้ตัวเดิมนะครับเป็นพัดลมชาร์ปตัวเดิมนะครับ cap ตัวนี้ผมวัดค่าความจุได้ 1.51 ไมโครฟารัดนะครับก็คือตามสเปคเดิมของพัดลมตัวนี้เลยครับ พัดลมตัวนี้ใช้ cap 1.5 ไมโครฟารัด ค่าความคลาดเคลื่อนบวกลบ 5% แต่ตัวนี้วัดได้ 1.51 ไมโครฟารัด ผมก็จะใช้ cap ตัวนี้ทดสอบให้ดูก่อนนะครับ ลำดับถัดไปผมก็จะใช้ cap ตัวนี้ทดสอบให้ดูครับซึ่ง cap ตัวนี้ ผมวัดค่าความจุได้ 2.15 ไมโครฟารัด แต่เบื้องต้นเอาสเปคเดิมมาก่อนนะครับ ดู speed 1นะครับ ดูว่า speed 1กระแสโหลดเท่าไหร่กำลังไฟฟ้าเท่าไหร่ค่า power factor เท่าไหร่ อันนี้กระแสโหลดนะครับ กำลังไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ39วัตต์นะครับ ค่า power factor อยู่ที่ประมาณ 0.96 กระแสโหลดอยู่ที่ประมาณ177มิลลิแอมป์นะครับดู speed 2มานะครับ speed 2กินกระแสเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ187มิลลิแอมป์นะครับ กำลังไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนะครับ ค่า power factor ก็สูงขึ้นนะครับเป็น 0.97 speed 3บ้างนะครับ กระแสโหลดอยู่ที่ประมาณ 200มิลลิแอมป์นะครับ กำลังไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเป็น46วัตต์นะครับค่า power factor เพิ่มเป็น 0.99 นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น cap ขนาด 2.15 ไมโครฟารัดบ้างนะครับ ดูว่าถ้าใช้ cap ค่าความจุสูงขึ้น กำลังไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าดูนะครับ โอเค ทีนี้มาดู cap ค่าความจุ 2.1 ไมโครฟารัดบ้างนะครับ ซึ่งสูงกว่าค่าเดิม ตัวนี้ผมวัดได้ 1.51 ไมโครฟารัด ซึ่งเป็นสเปคเดิมของมันครับ ดูที่ speed 1ก่อนนะครับ เห็นกระแสโหลดไหมครับ กระแสโหลดสูงขึ้นเยอะเลย อันนี้ speed 1กำลังไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ 42 วัตต์แล้วเห็นไหมครับ แต่ค่า power factor ลดลงนะครับ ดูค่า power factor ด้วยนะครับ เพราะว่าค่าความจุ cap มันสูงขึ้น มันก็จะทำให้เกิดการหักล้างกับค่า power factor ของขดลวดที่เป็นโหลด L เนี่ย เมื่อมันหักล้างกันแล้วเนี่ย มันก็เลยส่งผลทำให้ค่า power factor เนี่ยลดลงเห็นไหมครับ ถ้าใช้ cap ค่าไม่เหมาะสมเนี่ย ค่า power factor มันจะลดลงครับ ดู speed 2มานะครับ speed 2กำลังไฟฟ้าเพิ่มเป็น 49 วัตต์เลยเห็นไหมครับ กระแสโหลดอยู่ที่ประมาณ 235 มิลลิแอมเพิ่มขึ้นเยอะเลยเห็นไหมครับ ดู speed 3มานะครับ speed 3กำลังไฟฟ้าสูงขึ้นเป็นประมาณ 61 วัตต์เลยนะครับ ค่า power factor อยู่ที่ประมาณ 0.98 ดูกระแสโหลดเห็นไหมครับ ถ้าไปเพิ่มค่าความจุ cap ให้มันสูงขึ้น นี่คือผลของมันครับกำลังไฟฟ้าสูงขึ้น กระแสสูงขึ้น ค่า power factor ลดลงเพราะว่าใส่ cap ค่าความจุสูงเกินไป ทีนี้น่าจะเข้าใจแล้วนะครับว่าไม่ควรจะใส่ cap ค่าความจุสูงเกินค่าเดิม โอเคนะครับ